บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใดนะผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี อันนี้ปลาอันนี้ปลาว่ากันอยู่ไหน ก็มาดูปลานะ เอฟ ซี ปลาดองครับปลาดอง โอ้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  โอ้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 ครับผม อือหือปลาดูสิปลาดูเท่าปลาดู อือหือครับผม อือปลาดูไม่ดู นี่เกเจ้าของเพิ่งซ่อมมาเป็นดูปลาสิ โอ้ปลาเยอะมากเลย โอ้ปลาพี่ เพิ่งผู้ซ่อมมาเนี่ยบ่ มันก็ตึกเด้อ ฮะ ว่าสูงเกินผมว่านี่ สูงเกินอ่ะ โอ้ เดี๋ยวลื่นนะ โหลื่นลื่นครับผม
ดูดู
ดุกเลยนะ
เรื่องงานกระดองมันห้อง
ครับปลาของปลาโอ้โห ปลาสดๆนะไอพี่นะ โอ้ โอ้ ดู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  โอ้ โอ้โหพี่ดูปลาโอ้ โอ้ โอ้ เออมันตึงเนาะ น้ำนี้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะประมาณสัก อ่า เกือบ แปดสิบเซนครับประมาณตรงนี้แปดสิบเซนประมาณแปดสิบเซนครับผม โอ้โหไอพี่น่าดู ดู นี่นะครับผม ดักปลาครับดักปลา ของใครไม่รู้นะของ นี่จะอ่างเก็บน้ำให้นะดูนะครับผม ดูน้ำไหลลงมานะครับผม นี่ อ่ามา มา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  โอเค เก็บเก็บโชว์หน่อย เก็บเก็บโชว์หน่อย ได้ยังพอยังอ่ะ เดี๋ยวลองเก็บโชว์ นะครับผมสิ นี่นะครับผม โอ้โห โอ้ย มาไม่ดูไหม ได้ช่องก่อน มีปลาใกล้นะปลา สดๆนะครับผม เอฟ ซี ไป จะลื่นหรือเปล่าไม่รู้ เอา นอกจากของ อืม ปลาสดๆนะครับผม มีทุกปลาในทีนี้โอ้ นี่ เนี่ยปลาเห็นคนมันก็ไม่โดดอีกนะ โอ้ปลานะไอ้ตี อืม นี่ปลาเห็นคนมันก็ไม่กล้าโดดอ่ะ เออ เอาเจ้าของเจ้าของสวิง ก็พออยู่พอกินนะครับก็ไม่เยอะครับผม พออยู่พอกินนะครับ สี่ เฮ้ย มาเนี่ยมันเก็บปลานะโอ้ได้เยอะนะครับผม อ่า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  อ่ามามามานะครับโอ้โหข้าวพอดีเลย เออเอาดิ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  เอาดิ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  โอ้โหโหปลาสดๆนะครับผมไอ้ซี นี่ โอ้โหปลาสดๆเต้นน้องๆนะครับผม โอ้โห เดี๋ยวเลย โชว์โชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โอ้โหครับผมเจ๋งเลยครับผม โอเคครับผม โอ้เป็นโลแล้วเกือบโลนะครับผม เอฟ ซี นะ ปลากระโดดนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวก็เดี๋ยวขึ้นดูข้างบนก่อนเดี๋ยวเผื่อ เอฟ ซี บางท่านยัง นี่ครับผมนี่อ่างเก็บน้ำห้วยหินกองนะครับ เอฟ ซี นะ ดูข้างบนก่อน เป็นที่ระบายน้ำนะครับผม นี่ครับนี่ อ่างเก็บน้ำครับผม เออ นี่ครับผม โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับรอครับสวัสดีครับ